มายเนี่ยครับด้านหนึ่งก็ยังมีการใช้พรบความมั่นคงอยู่ แต่ว่านอกนอกเหนือจากจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมี ในส่วนของการ ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มีการวิจารณ์กันนะครับว่าในส่วนของ รัฐบาลนั้นถือไพ่เหนืออยู่ในมือนะครับอ่ะเอาละฮะเราจะเปิดสายหรือเปล่าฮะ เพราะว่าถ้ายังรอ ในส่วนของวิทยากรอย่างไม่ได้นะครับก็เปิดสายกับท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่า กฎหมายนิรโทษกรรมนะครับฉบับทะลุซอยเนี่ยมันเป็นทางออกหรือว่าจุดจบนะครับเราเปิดสายกับท่านผู้ชมเลยนะครับทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ตรงนะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับหรือใครจะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับสี่แปดสาม แปดสามสี่ห้านะครับ สี่แปดสาม แปดสามสี่ห้าขอในเชิงสร้างสรรค์นะครับใครที่มาพูดรุนแรงหรือว่านอกประเด็นไปเนี่ยผมขออนุญาตนะครับในการที่จะตัดทิ้งนะฮะเพราะว่าอย่างที่รับรู้รับทราบกันเราต้องร่วมกันนะครับในการที่จะหาทางออกซึ่งมันน่าจะเป็นธรรมเป็นกลางแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะครับจนนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้ง อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเราเปิดสายกับท่านผู้ชมนะครับว่ากฎหมายนิรโทษกรรมนะครับฉบับทะลุซอยเนี่ยครับมันเป็นทางออกหรือจุดจบนะครับอ่ะขอเหตุผลสนับสนุนด้วยก็แล้วกันนะครับไปที่คุณสมชายกำแพงเพชรครับคุณสมชายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
อืม
เอ่อไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมนะทำไมจะต้องรีบร้อนกันนักหนา
อืม
ฮัลโหลประจักษ์คุณประจักษ์ได้ยินไหมครับเนี่ย
ครับ กลับได้ยินโอ้ยเขาก็ต้องรีบร้อนอย่างนี้แหละ
อ๋อมันจะรีบร้อนไปทำไมนะครับคนที่น้ำท่วมอะไรกันนักหนาเนี่ยกันเขาจะแย่กันแล้วก็ไปช่วยเขาซะก่อนอีนี่มันหยุดไปก่อนก็ได้เนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้นั่นมันใช้งบกลางได้งบฉุกเฉินเอาไปใช้ได้งบผู้วงผู้ว่าก็มีอ่ะ
ก็ก็ก็ใช่ก็ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไปรีบร้อนแล้วก็อย่างก็คุณอำนวยคลังผาพูดว่าเออแบ่งฝ่ายกันชัดเจนเลยทั้งสองขั้ว
อืม
แต่อย่างประชาธิปัตย์ไปทางภาคเหนือก็ไปไม่ได้แต่ผมไม่ได้เข้าประชาทางประชาธิปัตย์นะแต่ว่าผมดูแล้วไปทางไหนไม่ได้เสื้อแดงก็ลุม
ครับ อืมตอนนี้ก็พอไปได้แล้วล่ะพอไปได้แล้วล่ะที่ภาคเหนือหรือแม้แต่สมุทรปราการก็พอไปได้แล้วอืม
ทุกที่เลยทางลำพูนเชียงใหม่ โอ้ไปได้ก็พอเข้าไปจริงๆก็ ก็ก็ไปเที่ยวขับไล่เขาอย่างก็อะไรและรัฐบาลไม่เห็นห้ามไม่เห็นอะไรเลยมีแต่เฉย
ก็ไปหาประสบการณ์ ถือว่าไปหาประสบการณ์แล้วกันไปสัมผัสกับประชาชนก็แล้วกันคุณคุณสมชายคิดว่า
เฉย
ถ้าเป็นไปตามการแก้ไขที่ว่านี่นะการมาธิการเสียงข้างมากนี่แก้ไปเรียบร้อยเดี๋ยวรอเข้าวาระสองเนี่ย มันจะเป็นการเรียกแขกแค่ไหนรัฐบาลจะเดินหน้าต่อได้ไหม
ก็ก็
อำนาจที่ใช้พรบความมั่นคงก็ดีหรือแม้แต่ในส่วนของกำลังทหารกำลังตำรวจขออภัยไม่ทหารไม่เกี่ยวนะตามในส่วนของตามตุ่งตำรวจเนี่ยมันจะสามารถที่จะดูแลสถานการณ์ได้เรียบร้อยแค่ไหนในมุมของคุณสมชาย
ผมว่าผมว่าน่าจะเรียกแขกมากขึ้นนะนะ
อืม
แต่ว่ามันจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะถ้าถ้าประชาไอ้ถ้าเพื่อไทย แบบใจกว้างจริงๆนะยุบสภาไปเลยเลือกใหม่เขาก็ได้มาอีกอ่ะลองดูที่ว่าว่าประชาชนจะเลือกเข้ามาอีกไหมแต่เขามีตังค์อ่ะเมื่อไรเขาก็ได้เมื่อกี้ชนะประชาธิปัตย์อยู่แล้ว
อ่าก็นั่นน่ะสิ อืม ครับ นั่นน่ะสิแล้วประชาธิปัตย์แล้วประชาธิปัตย์จะยอมจะยอมเรื่องของไปสู้ในสนามเลือกตั้งเนี่ยณขณะนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจะชนะหรือเปล่า
เมื่อไรก็ได้ อ่าไม่ถ้าถ้าขยุบก็ต้องก็ต้องไปเลือกตั้งกันไงก็ได้ลองขยุบไปเลยก็
อืมอืมอืม
พอพอไอ้เพื่อไทยเขาเหนืออยู่แล้วล่ะเมื่อไรเขาก็เขามีตังค์อย่างก็ไอ้ทักษิณน่ะไม่ต้องแล้วก็
ครับ อืม
มีตังค์ขนาดนี้ไม่ต้องมายุ่งกับไอ้พวกนี้แล้วหาพวก
อ่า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 
นักร้อง
ครับ
ร้องเพลงให้ฟังทีละห้าแสนห้าแสนก็สบายใจแล้วไม่ต้องไปเดือดร้อนเลย
อืมไปนั่งคาราโอเกะร้องเพลงดีกว่านะเอาขอบคุณคุณสมชายครับขอบพระคุณนะครับ
ก็ใช่ก็ใช่ ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณสมชายครับอ่ะไปที่คุณศรีชัยภูมิครับคุณศรีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณศรีมองยังไงฮะเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเดิมทีก็บอกว่าจะนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ร่วมชุมนุมที่เป็นประชาชนทั่วไปแต่ว่าเท่าที่ติดตามดูถึงขณะนี้เนี่ยกรรมาธิการเสียงข้างมากเปลี่ยนไปตาม ข้อเสนอให้มีการเปลี่ยนถ้อยคำของคุณประยุทธ์สิริพนิชไปเรียบร้อยแล้วครอบคลุมหมดเลยตอนนี้ฮะ
ครับ
อืม
ก็คือ
ครับคุณศรีครับยังอยู่ไหมฮะ
ครับยังอยู่ครับ
อ้าวมันคืออะไรครับ
มันคือก็ตามตามฟอร์มตามโผตามใบสั่งนะฮะเพราะว่าต้องทำอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ผ่าน
อ๋อเป็นเป็นโผเป็นใบสั่งที่ที่บอกกล่าวไว้อยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
อืมแต่แต่ฟังจากสสซีกของรัฐบาลนะหลายต่อหลายคนเนี่ย
ต้องหลอกสับขาหลอก
ก็ยืนยันตรงกันว่าไม่เกี่ยวไม่มีใบสั่งไม่ได้ทำตามพันตำรวจโททักษิณนี่เขาเป็นคนเสนอเองในส่วนของคุณประยุทธ์เสนอเอง
ครับ ก็ก็ขนาดกลางสภาก็ณัฐวุฒิยังพูดเลยครับ พูดเต็มปากเลย
อืม
อ่าบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรที่หลายคนก็พูดครับ
ครับเอาแล้วไม่เชื่อแล้วเขาอุตส่าห์พูดอุตส่าห์ปฏิเสธยังไม่เชื่ออีกเหรอฮะ
อะไร เอาปฏิเสธพอออกมามันไม่ตามคำพูดเลยครับ มันกลับอย่างเนี้ยดูแล้วผมว่า
อ่า
มันคงจะงานนี้หนักแน่ครับมันผมมองมองดูแล้วก็ดี
หนักเนี่ยไหม เรียกแขกเยอะเลยใช่ไหมแขกจะมากันเยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ เยอะ
อ่าแขกที่ไม่ไม่ค่อยมีหนวดมีเคราเท่าไหร่นะแขกคือคนไทยเนี่ยนะอ่าคงจะมาเยอะใช่ไหม
ครับเพราะเยอะ <laughs> คงคงเยอะแหละเที่ยวนี้ครับ แรงการต่อต้าน ผมว่ามันมันจะรุนแรงนะเที่ยวเนี้ย
อืมนั่นน่ะสิ
ตำรวจอาจจะเอาไม่อยู่ อาจจะมีการเหมือนกับเมืองนอกอะเขาดูนะ ผมว่ามันเป็นลักษณะนั้นตอนเนี้ย
เหรอฮะ แต่ว่าแหมฝ่ายความมั่นคงก็ดีหรือแม้แต่ในส่วนของทางสอรสก็ดีอาจจะมีการคำนวณอาจจะมีการประเมินสถานการณ์แล้วนะว่าน่าจะเอาอยู่นะ
อ่าก็ก็เขาดูครับเขาดูจะอยู่ไม่อยู่ถ้าอยู่ก็ดีถ้าไม่อยู่ผมไม่ไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ ไม่อยากให้เป็นแบบเมืองนอกเลย
เออเออใครก็ไม่อยากให้เกิดนะไม่อยากให้เกิดหรอกนะ
ครับไม่อยากให้มีการเสียชีวิตกันขึ้นแต่ว่าก็
ครับ
ทางฝ่ายรัฐบาลและตำรวจก็คอยดูแล้วกัน
อืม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 ครับครับ
นะครับ อย่าให้เกิดเพราะว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องกันเนี่ยเพราะว่าเกิดแน่เที่ยวนี้เพราะว่าโอ้โหรัฐบาลทำไม่ถูกหรอก
อ๋อเหรออ่ะเอาละเอาละ
คนหลายฝ่ายนะ ใครก็ไม่ผมเองยังไม่ชอบเลยเที่ยวนี้
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะครับคุณศรีฮะ
ตาหลอกตาไม่แจ้ง ครับครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะคุณศรีเองบอกว่าครั้งนี้ยังไม่ชอบเลยคิดดูคุณศรีเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับในส่วนของทางรัฐบาลเหมือนกันนะเท่าที่ฟังดูแต่บอกตอนนี้ไม่ชอบแล้วไปที่คุณเกียรติอุดรครับคุณเกียรติครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านประธานฮะ
คุณเกียรติครับ
ครับผม
ครับเป็นยังไงมั่งมันจะเรียกแขกมันจะเรียกแขกมาเยอะหรือเปล่าแขกแขกคนไทยนะไม่ใช่แขกโพกผ้านะแขกคนไทยนะ
ผมว่า เรียกทั้งแขกทั้งเทศทั้ง ผสม
อ๋อ
กันไปหมดแล้วครับผมว่าเนี่ยรัฐบาล
อ๋อนี่ทั้งทั้งคนไทยแท้ไทยเทียมลูกผสมอะไรจะมาหมดเลยใช่ไหม
ครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนี่หาเรื่องเนี่ย
อ๋อ
มันผิดฝาผิดฝั่งไปหมดแล้วนะฮะผมว่าคุณประจักษ์ไอ้คนที่ตัวเองบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็ดันสุดทะลุซอยเลยทีเดียว
อืม ครับ อืมนั่นนะสิคือคือตัวเขาเองก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะฟังจากข่าวคราวอาจจะเป็นคุณประยุทธ์หวังดีเองอะประยุทธ์สิริพานิชไปเสนอแก้ไขเองเป็นไปได้ไหมคือคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยคุณประยุทธ์เขาแก้อยู่คนเดียวเนี่ยเสนออยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้คนที่บอกว่า ใช่ครับ อันนี้เขาสับขา ใช่เขาเขาสับขาหลอกเขา เขาโยนหินถามทางกันมาหลายครั้งแล้ว
อืมอืม
คุณณัฐวุฒิคุณพร้อมพงศ์ก็พูดอยู่ในสภาผมก็ได้ยินผมก็จำได้ว่า
ครับ อืม
ต้องมีคนรับผิดชอบแกนนำเนี่ยจะต้องถูกสอบสวนจะต้องเข้ากระบวนการยุติธรรม
ครับ
แต่เนี่ย เขาคงประเมินแล้วหรอครับว่าตำรวจก็เนี่ยเขาถึงจะลากยาวไปถึงวันที่
อืมหกสามหนึ่งหกรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะเรื่องพรบความมั่นคงนะฮะ
ครับแสดงว่าในมุม ในในในมุมของคุณเกียรติที่คิดว่ายังไงยังไงจะมันเรียกแขกแน่นอนใช่ไหมงานนี้
เขาจะเรียกแขกแล้วเขาก็ประเมินแล้วว่าเขาเอาอยู่แต่ว่าที่จริงแล้วน่ะมันเอาจมันอาจจะเกิน
ครับ อืม
อำนาจหรือว่าอาจจะเกินความคาดคิดที่เขาคิดไว้ก็ได้นะฮะแต่ว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลถ้าเขาทำงานไปปกติมันก็ไม่มีปัญหาอันนี้เขาเรียกแขกแล้วก็หาเรื่องใส่ตัวเองนะผมว่านะครับคุณประจักษ์
โอ้ ครับ อืม อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวจะรอติดตามกันดูนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ความวุ่นวายวุ่นวายหรือความรุนแรง
ครับ นี่แหละครับเดือนหน้าเนี่ยผมว่าเดือดแน่คุณประจักษ์คอยดูกันแล้วกันครับ
ครับครับ อ่ะต้องรอดูว่าจะเดือดหรือไม่เดือดยังไงนะคุณเกียรตินะขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับอ่ะไปที่คุณดำเชียงรายนะครับเดี๋ยวหกสามหนึ่งหกรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณลำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์จักรครับ
อ่าจะเรียกแขกได้จริงหรือเปล่าหรือว่าโอยเรียกยังไงก็ไม่ติดเป่านกหวีดยังไงเป่าคอแหบคอแห้งก็ไม่มาหรือมาน้อย
โอ้แน่นอนครับ รายการนี้มาแน่นอนครับอาจารย์ครับเพราะว่า
มาแน่นอนเหรอ
โทษนะครับ สันดานมันออกแล้วครับคนชั่ว
เหรอฮะเขาเขาใช้พรบความมั่นคงอยู่นะปกติธรรมดาเวลามีนัดหมายจะมาชุมนุมปั๊บประกาศใช้พรบความมั่นคงเนี่ยโหยทั้งผู้ว่าก็ต้องคอยสกัดทั้งเจ้าที่ตำรวจก็ต้องคอยตั้งดงตั้งด่านสกัดนะ
ครับ อ๋อที่ก่อนมันจุดไม่ค่อยติดก็คือว่ามันยังไม่สุกงอมครับ
อ๋อมันยังไม่สุกงอม
มันยังไม่เห็นหางตอนนี้เห็นหัวแล้ว
อ่าแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นประเด็นใหญ่ใช่ไหมเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย
ประเด็นใหญ่ครับอาจารย์ครับเพราะว่าเห็นกันชัดๆเลยเนาะ
อ่า ทำทำไมคุณคุณหลำเนี่ยจะจะยอมอโหสิให้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องระดับแกนนงแกนนำระดับผู้สั่งการระดับ หัวหน้าเนี่ยไม่ได้แล้วคุณหลำใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจารย์ครับ
ครับ
เรามีศาลไว้ทำไมครับอาจารย์ครับ
อืมมีศาลไว้กราบไหว้
น่าใช่ไหมครับ
<laughs> เออ
หลักนิติรัฐนิติธรรมจบประเทศไทย
เออเหรอฮะ
เขาเขาจะบริหารประเทศไทยเหมือนบริษัทนะสั่งได้งั้นอย่างนี้
อืม ครับ
เพราะว่า คนชั่วนะอาจารย์อยู่วัดก็ยังชั่วอยู่อะ
มาอย่าไปว่าขนาดนั้นเลยบอกว่าคนดีน้อยอ่ะคนดีน้อยอย่าว่าคนชั่วนะเออ
คนดีน้อยครับคนดีน้อยอยู่วัดก็ยังชั่วอยู่คนดีน้อยเนาะโทษนะฮะ
อ่าอ่า
พูดแรงไปหน่อยเพราะว่าจุดติดแน่นอนครับอาจารย์จุดจบของรัฐบาลมาไวแล้ว
อืมอืม ครับแล้วแล้วรัฐบาลจะหาทางออกยังไงจะเลือกยุบสภาไหมหรือว่า
คิดคิดว่ายุบสภาครับอาจารย์
อืม ยังไม่ถึงขั้นยุบสภาใช่ไหม
จะยุบแล้วครับ
จะยุบแล้วเหรอ
ถ้า ถ้าถ้าสมมุติว่าเอาไม่อยู่ก็ต้องยุบนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาไปอยู่ก็ต้องยุบนะอ้าวเอาเดี๋ยวเรารอติดตามดูว่าคุณหล่ำพยากรณ์ไว้เนี่ยจะตรงเป๊ะหรือเปล่าขอบคุณนะครับคุณหล่ำครับ
ยุบครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะคนละเล็กคนละน้อยนะครับหกสามหนึ่งหกยังอยู่ไหมฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์คุณสุราชครับ
อ๋อคุณคนสุราษฎร์เป็นยังไงมั่งเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนถ้อยคำในมาตราสามเนี่ยคุณคนสุราษฎร์
ครับผม
อ่า
ก็ก็ผมต้อง
จะเป็นการเรียกแขกไหมเรียกคนสุราษฎร์ขึ้นมากรุงเทพไหมงานนี้
ก็ก็อย่างนี้ครับที่เดียวครับอาจารย์ก็คือผมผมต้องถามคนเสื้อแดงครับว่า จะเอาใครเข้าคุกครับตอนนี้
อืม
ใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าคือตอนแรกเรียกร้องอย่างตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้แล้วคือจะเอายังไงกันครับ
อ๋อไม่รู้เพราะว่าคนเสื้อแดงเองอาจอาจจะอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งความหวังไว้ทะลุซอยก็ได้มั้ง
ไอ้นี่ครับ ไม่ไม่ผมต้องรู้เลยครับอาจารย์ก็คือเรียกร้องกันอยู่นี้ครับว่าไอ้คนที่ฆ่าคนนี้ต้องติดคุก
อ่า
หรือไม่ติดคุกก็คือต้องเอามารับโทษใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้เป็นจุดยืน
และแล้ว
ทางเสื้อแดงเขาก็เขาก็ยึดจุดยืนนี้มาตลอดเหมือนกันอืม
ใช่ ใช่ครับแล้วแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เกิดกฎหมายนี้ผ่านนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วแล้วคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเนี่ย ไม่ไม่
ครับ
ไม่ติดคุกเนี่ยครับหรือว่าไม่ไม่มีความผิดเนี่ยครับ
อืมอืม
อ่าแล้วแล้วไอ้ มันจะเอากันยังไงครับ
ไม่รู้สิจะเอายังไงนี่นี่กำลัง
ที่ที่ ที่ที่เรียกร้องมาเนี่ยครับที่
หาทางออกกันอยู่ว่าจะเอายังไงอืม
ครับที่เรียกร้องมากันตั้งแต่ปี สองปีสามปีที่ที่มีเรื่องกันมาเนี่ยครับ
ครับ คุณคุณคนสุราษฎร์มองไหมว่าเอาล่ะนี่มันวินวินมันหยวนหยวนทุกฝ่ายนะถ้ามองในแง่นั้นได้ไหม
และนิดนึงครับผมผม มันไม่ได้ครับอาจารย์
ทั้งเสื้อแดงก็วินเสื้อเหลืองก็วินทั้งในส่วนของอดีตรัฐบาลก็วินประชาธิปัตย์ก็วินเนี่ยถ้ามองอย่างนี้เนี่ยได้ไหมคุณคนสุราษฎร์
ผมยัง ใครมันวินไม่ได้หรอกครับมันไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์ครับอาจารย์ยังไงก็วินไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะต่างคนต่างก็คือมีจุดยืนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับใช่ใช่อืม
ต่างคนก็ต่างหาจุดยืนที่ว่าใครผิดใครถูกใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า
คือต่างฝ่ายกับต่างหาและตอนนี้มันก็มีออกมาเรื่อยๆแล้วว่าใครมันจะอยู่กันยังไงอาจารย์
อืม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 
ผมคุณสุราชในจุดยืนครับอาจารย์
ครับ มีจุดยืนแน่นอนชัดเจนอ่า
ถ้าคุณสุเทพ ครับถ้าคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์ เข้าไปร่วมกับในวงการนี้ด้วย
อ๋อ
ครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นคำเป็นคำเป็นคำสัญญาเลยใช่ไหม
ก็คุณสุราชมีจุดยืนอยู่เลยว่า ครับโดยโดยจิตใจของคุณสุราชเลยครับว่าโดยโดย จุดยืนเลยว่า ไม่ต้องคบกันครับ
ไม่ต้องพบกัน
ครับผมกับคุณสุเทพ
แปลว่าอะไรคุณคุณสุราช
กับคุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่าคุณสุราชคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์
อ๋อ ครับ
คำพูดเป็นคุณคำพูดครับ
อืมอืมอืม
เพราะแกยังยืนยันว่า
จะไม่ร่วมอานิสงส์ในกฎหมายฉบับนี้อืม
ยังไงก็ไม่เข้าร่วม ครับผมไม่ไม่ได้ว่าไปเชียร์นะครับอาจารย์คือจุดยืนก็ต้องเป็นจุดยืนครับคนเรา
ครับ ครับครับอ้าวคนเราต้องมีจุดยืนนะจะจุดยืนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่รู้จะ
ครับผม ครับผม มันไม่ได้ครับอาจารย์
เรียกว่าจุดยืนยังไงนะเออมันเป็น
ครับจะเรียกจุดยืนไม่ได้ครับอาจารย์เรียกร้องก็เรียกร้องไปมันเรียกร้องเพื่อใครครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
มันเป็นขี้หลักปักขี้เลนว่าแบบนั้นนะ ครับครับครับอ้าวขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับคุณคุณสุราชครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะขอบพระคุณนะฮะพอดีเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับเรายังจะอยู่กับประเด็นร้อนเลยนะครับกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยเนี่ยมันเป็นทางออกหรือมันเป็นจุดจบกันแน่นะครับพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ